สวัสดีครับผมมาป้ากับแซมมี่นะฮะ อันนี้เป็นช่วงรายการใหม่นะฮะ ชื่อว่ารายการอู้ไปเรื่อยนะครับกับแซมมี่นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเห็นคนหลายคนทักมาเนาะแบบอ๋อเจมคนแซมมี่นี่เป็นคนภาคไหนเจ้าเป็นคนบ้านไหนนะเป็นคนเหนือนะฮะก็เลยแบบเออจวนคนอู้กำเมืองดีกว่านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะฮะของเอ่อรายการนะอู้ไปเรื่อยนะฮะกับแซมมี่นะฮะฝากกดติดตามตัวนะฮะแซมมี่ทอล์กนี่ก็จะอู้เรื่องเกี่ยวกับดวงเนาะมูเตลูนะฮะแล้วเราก็จะมาทำรายการไร้สาระนะฮะก็คือรายการอู้ไปเรื่อยนะฮะกับแซมมี่ทอล์กนะครับวันนี้มาอู้เรื่องการคบคนเนาะคือเข้าใจก็อู้ง่ายๆเนาะสบายๆเนาะกินข้าวไปกินข้าวตัวฟังไปตัวเด้อเออกินน้ำพริกไปตัวกินแกงบอนเนาะกินแกงบอนใส่หนังควายไปตัวฟังไปตัวเนอะการคบคนน่ะก็คือแบบถ้าเฮาฮู้ว่าชีวิตเฮาบ่ได้ดีเนาะดวงเฮาบ่ดีชีวิตเฮาบ่ดีเนาะเฮาก็ต้องเลือกคบคนดีคบคนที่แบบปาเฮาเจริญนะเข้าใจก่อบ่ใจ้คบคนแต่ละคนนี่มีแต่ขี้เหล้าเมายาจนแต่ปาไปกินเหล้าเฮาก็ต้องคบคนที่เขาปาเฮาเจริญเข้าใจก่อคนดิบคนดีคนที่เขามีความคิดดีๆบ่ใจ้แลงปุ๊บเอาละตั้งวงกินเหล้าละเม้ามอยกันละนินทาเจ้าบ้านไปยะจะอันเด้อยังละออนปัจจุบันเนาะคบคนนะจะคบคนจะคบเปื่อนเนี่ยคบเปื่อนดีๆเนาะเปื่อนเฮียนเปื่อนที่เขาแบบปาเฮาดีปาเฮาเฮียนดีปาเฮาชีวิตดีๆคนที่ปาเฮาชีวิตตกต่ำเนี่ยไปยะไปไปกับเขาคนหมู่เนี้ยพอมันเกิดเรื่องปุ๊บนะเขาโตดเฮาปุ้นเขาโตดเฮานะบ่ได้โตดเขาเขาจะเขาก็จะโยนความผิดให้คนอื่นเขาการคบเปื่อนเนี่ยมันนำพาชีวิตดีขึ้นนะบางคนเนี่ยมีแต่เปื่อนบ่ดีตั้งนั่นนะตึงนั่นเปื่อนบ่ดีตึงนั่นก็ต้องเลิกคบละแต่ละคนนี่เอาละวันสองวันยืมตังแด่สองร้อยห้าสิบยืมตังแด่ซาวก็ยังยืมเลิกคบเตอะเจี๊ยอิดเหนื่อยถ้าบ่มีเปื่อนดีๆเลยบ่มีบริวารที่ดีเลยอยู่คนเดียวเตอะง่ายๆอยากมีชีวิตที่ดีการคบเปื่อนเนี่ยมันมีส่วนการคบเปื่อนคบคนมีตีปรึกษาที่ดีมีส่วนกับชีวิตบางคนนะเกิดมาตุกเกิดมาตุกตุกปัจจุบันนี้ก็ยังตุกอยู่ตุกเพราะไผเพราะเปื่อนเพราะฝูงตึงนั่นน่ะปาเฮาไปยะหยังก็บ่ฮู้ค้ำประกันเรื่องเงินเรื่องทองตึงนั่นชีวิตเฮาซอยนี้แตนเปื่อนแหมแตนคนอื่นแหมยืมตังบ่คืนแหมเขาบ่จิมาสนใจว่าเฮาจะมีมีกินก็เขาว่ามันจิจิสนใจเขาสนใจแค่ว่ามึงมีสตังค์ให้กูยืมก็ปึ้งปลาได้ก็แต่อันนั่นเนาะเฮาฮู้ว่าเฮาเหนื่อยเรื่องเปื้อนเหลือเกินอิดอ่อนเรื่องเปื้อนขนาดนักในชีวิตนี่มีเปื้อนแต่ละคนนี่บ่เคยมีเปื้อนดีบริวารดีสักคนนี่ยั่งเตอะบ่ต้องมีมันอยู่คนเดียวอยู่บ้าน มีเปิ้นดีก็ควรเก็บไว้ เก็บฮักษาเอาไว้ ไปไปนินทาเปิ้น บ่ได้แบบมีเปิ้นดี เปิ้น support ดี สักพักหนึ่งย่านั่นมาจู้กำเอา โอ๊ย อย่างนี้เป็นนินทาเปิ้นใส่เขา คือเขาแหม เป็นย่าจะอั้น มันเสียความรู้สึก มีเปิ้นดีฮักษาเขาไว้ในนักๆ ฮักษาเขาไว้ ฮักเขาหลายๆ ถ้าเปิ้นบ่ดีนะก็ไปเต๊อะ ปล่อยเขาไป ไปยุ่งกับเขา